วันมันเบิด์ตโอ้แต่ลรอดเลยใส่เมื่อวานนี่ชาวพันเบิดเลยวู้ทันโบติดว่ดาจะขี่รถใครทีมจะโดนแล้วได้ใส่ชาวพันเมื่อวานนี่อ๋อปุ๊บที่ถอดเทินโอ้แพงตายกระดกตายรอดเลยวูบขี่มันแหละ อ๋อนี่ก็ห้างห้างโขดมัได้เด้งอดเพื่อนอ่ะรถจะเป็นยังไงน่นะโอ๊ดน้ำมันเบิดใส่เมื่อวานนี่สาวพันออกปุปิตรถเพื่อนเบิดเร็วแพงตายกด็ดเถอ,อสานน้ำมันแพงรถค่อยไม่กินงอรถค่อยไม่ได้กินน้ำมันก็จะขายลิตรเป็นพันยาวร้อนเขาเลย รถเจ้ากำได้กินน้ำมันล้วเจ้าคือบบกี้กโ,<อ>โชว์มันขาดโชว์มันลาด